สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักและผู้ปกครองทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆกลับมาพบกับคุณครูจิ๋วค่ะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้กันในหน่วยฤดูหนาวนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพทั่วไปในฤดูหนาวไปแล้ว สำหรับวันนี้ครูจิ๋วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในฤดูหนาวกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนคุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังคำคล้องจองพร้อมๆกันนะคะ คำคล้องจอง เมื่อถึงหน้าหนาว ถึงคราวหนาวจัด เด็กๆเป็นหวัด คัดจมูกน้ำมูกไหล น้ำค้างหมอกลงหนัก นอนพักอุ่นไอ ห่มผ้าหนาไว้ เพื่อคลายหนาวเอ่ย เด็กๆก็ได้ฟังคำคล้องจองของคุณครูไปแล้วนะคะและเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสภาพทั่วไปของฤดูหนาวกันไปแล้ว เอ๊ะ เราจะทำอย่างไรดีคะ เพื่อคลายความหนาว แล้วทำให้ร่างกายของเราอบอุ่น ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเลือกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับฤดูหนาวกันค่ะ เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวจะเป็นเสื้อที่ใส่คลุมช่วงลำตัวและแขนทั้งสองข้างนะคะเด็กๆเสื้อกันหนาวส่วนใหญ่จะทำมาจากผ้าที่หนาหรือว่าไหมพรมเพื่อทำให้เราอุ่นสบายเวลาใส่ค่ะ และเสื้อกันหนาวสามารถสวมทับเสื้อผ้าชุดที่เราใส่เพื่อทำให้เราอุ่นมากขึ้นในวันที่อากาศหนาวเย็นค่ะ กางเกงขายาว กางเกงขายาวเหมาะสมที่จะใส่ในช่วงฤดูหนาวที่อากาศเย็นกางเกงขายาวจะช่วยป้องกันขาของเด็กๆ ทำให้ขาทั้งสองข้างไม่หนาวค่ะ ผ้าพันคอ ผ้าพันคอส่วนใหญ่เป็นผ้าผืนยาว ใช้สำหรับม้วนหรือพันรอบคอ เพื่อให้คอของเราอบอุ่นในช่วงที่มีอากาศหนาวค่ะ หมวก หมวกส่วนใหญ่จะเป็นไหมพรมนะคะเด็กๆ หมวกสวมใส่ให้ความอบอุ่นกับศีรษะของเราค่ะเด็กๆ ถุงมือ ถุงมือมีทั้งที่ทำมาจากผ้าและไหมพรมนะคะ ถุงมือจะตัดเย็บเป็นรูปมือ ทำให้เราใส่ที่มือ เพื่อให้ความอบอุ่นในเวลาที่อากาศหนาวค่ะ ถุงเท้า ถุงเท้าจะทำมาจากผ้าหรือว่าไหมพรมนะคะ ถุงเท้าจะตัดเย็บให้เราสวมหรือหุ้มเท้าของเรา ทำให้เท้าของเราอุ่น เวลาเราเดินบนพื้นก็จะไม่เย็นเท้าค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมในฤดูหนาวกันไปแล้วนะคะสำหรับในตอนกลางคืนถ้าเด็กๆรู้สึกหนาวเด็กๆสามารถห่มผ้าเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเด็กๆได้นะคะ เมื่อเราเรียนรู้กันไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดทักษะเสริมประสบการณ์ขึ้นมาค่ะ เปิดไปที่หน้าที่ห้าสิบแปด คำสั่งจับคู่ภาพเครื่องแต่งตัวในฤดูหนาวกับเงาเด็กๆสังเกตดูภาพเครื่องแต่งตัวที่อยู่ด้านหน้านะคะแล้วลากเส้นจับคู่กับภาพเงาที่อยู่ข้างหลังได้เลยค่ะ หน้าที่ห้าสิบเก้าคำสั่งระบายสีภาพที่ปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับฤดูหนาวเด็กๆต้องสังเกตดูรูปภาพให้ดีนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้ผู้ปกครองถ่ายภาพคำตอบของเด็กๆส่งมาให้กับคุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ